RhinoShield ส่งกล่องของขวัญสุดพิเศษกล่องนี้นะคะ มาให้อุ้มเนี่ยฉลองช่วง Black Friday แล้วก็ยังมีเนี่ยที่อยู่ข้างหน้าอุ้มเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยที่วันนี้เนี่ยอยากจะมาเล่าให้ฟัง ไม่ใช่มีแค่กล่องสุดพิเศษเท่านั้นนะคะ ยังมีโปรโมชั่นดีๆช่วง Black Friday ที่เขาบอกว่าไม่ต้องใส่โค้ดก็ได้ส่วนลด จะมีอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้มาแกะกล่องให้ดูกันก่อนเลย เริ่มจากชิ้นแรกก่อนดีกว่านะคะ ชิ้นนี้มีชื่อว่า RHINOSHIELD รุ่น Clear MagSafe นะคะสำหรับตัว iPhone สิบห้า Pro Max ค่ะ ตัวนี้เนี่ยเราจะสามารถที่จะใส่นะในส่วนที่เป็นปุ่มนะคะ รวมทั้งยังสามารถเปลี่ยนนะคะ ในส่วนที่เป็นเนี่ย Camera Ring ได้อีกด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวก่อนไปเล่ากันต่อผมขอใส่นะคะ ปุ่มให้ดูก่อนละกัน เคสใสๆแบบนี้นะคะ เรามาใช้ปุ่มใสกันดีกว่า ตอนนี้นะอุ้มก็ใส่เนี่ยตัวปุ่มเนี่ยเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้ง สี่ ปุ่มเลย อุ้มจะใส่เข้ากับตัวเคสให้ดูตัวเครื่องนะ ตัว iPhone สิบห้า Pro Max ให้ดูนะคะ จะบอกว่านี่เป็นเคสใสที่ดีมากๆตัวหนึ่งนะทุกคน นอกจากน้ำหนักมันจะดีนะคะ แล้วก็เวลาที่ถือเนี่ยรู้สึกว่ามันบางกว่าของค่ายอื่นๆแล้ว ตัวเคสนะคะก็จะไม่เหลืองง่ายทุกคน เพราะว่าผ่านการทดสอบนะคะ การฉายแสง ยู วี เนี่ยกว่า หนึ่งร้อยหกสิบแปด ชั่วโมงค่ะ เรียกว่าด้วยความที่น้ำหนักแบบนี้แล้วก็สัมผัสแบบนี้นะคะ ก็รักโลกเนี่ยมากยิ่งขึ้นด้วย เขาเนี่ยพยายามลดนะคะการใช้พลาสติกเนี่ยนี่เป็นคอนเซปต์สำคัญเนี่ยของ RHINOSHIELD อยู่แล้วเนาะ แล้วตรงนี้เองนะคะก็จะมาเนี่ยรองรับนะคะในส่วนที่เป็น MagSafe เขาบอกว่าแรงดูดเนี่ยแรงขึ้นถึง สอง เท่านะคะ เรียกว่าใครใช้กับอุปกรณ์ MagSafe เนี่ยก็ work มากๆเลยทีเดียว ปุ่มต่างๆนะคะ กดได้ง่ายมากๆค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะตัว ring ต่างๆ ก็จะทำให้มันสูงขึ้นมาเหนือตัวเลนส์นะคะทำให้ช่วยปกป้องตัวมือถือของเรานะทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังอีกด้วยค่ะ พอตัวนี้นะคะก็จะเป็น ยู เอส บี Type C เนี่ยพอดีช่องนะคะ ทุกช่องเลยกดนะถนัดมือมากๆนะคะ ยิ่งเป็นปุ่มแบบนี้ยิ่งสบายนะ แล้วตัวเคสเองนะคะก็ยังมีช่องเนี่ยที่เหมาะสำหรับการใส่พวกแบบสายคล้องนะคะ คุณสามารถเอาตรงนี้ใส่ไว้ด้านหลังนะคะ เพื่อที่จะคล้องเนี่ยเข้ากับสายต่างๆได้เลยนะ เคสตัวนี้ก็ถือว่าเหมาะมากๆนะคะ เป็นตัวแรกที่มาเล่าในวันนี้ตัวที่สองนะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่อุ้มชอบมากที่สุดเลยนะ ของ RhinoShield ตัวหนึ่งนะคะ เป็นรุ่น Mod เอ็น เอ็กซ์ MagSafe ค่ะสำหรับ iPhone สิบห้า Pro Max นะคะ มันจะมาพร้อมกับนี่เลย มันจะเป็นเคส bumper อันนี้ แล้วก็แผ่นด้านหลังนะคะ แผ่นด้านหลังมันไม่ธรรมดาทุกคน อ่ะอุ้มจะทำให้ดูนะ อันนี้ iPhone สิบห้า Pro Max นะคะ ปุ๊บ เห็นไหมมันไม่ใช่แผ่นที่แบบว่าวางเฉยๆนะทุกคน แต่ว่ามันดูดกับ MagSafe แบบนี้เว้ย เสร็จปุ๊บนะคะ เราเนี่ยจะใส่นะตัวตัวนี้นะคะ ตัว bumper เนี่ยเข้าไปครอบทับไปอีกหนึ่งทีแบบนี้ ใส่เข้าไปเสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะคะ นี่ อุ้มชอบตรงที่ด้านหลังเนี่ยมันบางมากๆนะทุกคน แล้วก็ bumper นะคะ รอบๆเนี่ยยังสามารถจะปกป้องนะคะ ตัวมือถือของเราเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลย ที่สำคัญชิ้นนี้นะคะ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะสำหรับตัวกรอบตัวนี้ค่ะ อยากได้สีไหนก็ซื้อสีนั้นนะ เบื่อก็ไปเปลี่ยนสีได้เช่นเดียวกันนะคะ เขาบอกว่ามันจะทนต่อแรงกระแทกนะคะ แข็งแรง มากกว่านะระดับ military grade นะคะหรือ military standard อีกนะทุกคน แล้วตัวนี้เองนะคะก็รองรับเทคโนโลยี MagSafe นะคุณสามารถเอาไปใช้กับพวกที่ชาร์จที่เป็น MagSafe ได้นะคะช่องเนี่ยใส่กับตัวไอเนี่ยคล้องสายได้ด้วยนะคะอันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันปุ่มนะคะแล้วก็ตัวกรอบของมันเปลี่ยนสีได้นะตามที่คุณต้องการเลยนะคะถ้าชอบเป็นแฟชั่นหน่อยก็อาจจะเปลี่ยนนะคะเป็นสีสันที่มากกว่านี้เฮ้ยดีมากนะดีมากที่สำคัญที่สำคัญที่สุดเลยมันไม่นะคะไม่ดันนะตัวขอบจอนะคะแล้วก็ไม่ดันฟิล์มอีกด้วยคุณสามารถใส่ฟิล์มนะคะแบบเต็มๆแบบนี้ได้เลยสวยงามมากนะทีนี้ค่ะพอได้เคสที่ถูกใจแล้วใช่ไหมอุ้มแนะนำนี่เลยเป็นตัว Grip Max นะคะ Grip Max ตัวนี้เนี่ยรองรับเทคโนโลยี MagSafe ด้วยนะคะแล้วก็ด้วยความที่มันเป็นกระจกนะมันสามารถที่จะถ่ายได้นะเช่นสมมติเวลาเราถ่ายรูปใช่ไหมคะมันสามารถจะส่องแล้วเราก็สามารถถ่ายเซลฟี่ได้เลยนะสบายมากกระจกใหญ่ด้วยนะทุกคนไม่ใช่เล็กๆเลยทีเดียวนะคะและด้วยความที่มัน Grip Max นะคุณก็สามารถจะเปิดขึ้นมานะคะเพื่อที่จะเอานิ้วเนี่ยคล้องนะเพื่อป้องกันเนี่ยเวลามือถือทำมือถือตกนะคะหรือจะตั้งอ่าคุณสามารถกดออกมานะคะแฟลชแบบนี้แล้วก็ตั้งคุณสามารถจะตั้งนะคะดูคงดูคลิปนะดู TikTok นะคะตั้งแนวนอนแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะสิ่งที่ดีมากๆเลยคือมันค่อนข้างจะดูดแรงนะคะแรงเลยทีเดียวนะยึดเกาะได้ง่ายนะคะเรียกว่าดูดแรงกว่าเดิมเนี่ยถึงสองเท่าค่ะใช้งานได้หลากหลายอย่างนะคะแต่ว่าถ้าใครเนี่ยอาจจะไม่ชอบนะในมุมที่เป็นแบบ mirror หรือเป็นกระจกแบบนี้นะคุณสามารถเนี่ยไป customize เองก็ได้นะคะคุณจะเปลี่ยนนะเป็นอัปโหลดภาพใส่ข้อความเนี่ยหรือว่าใส่สติกเกอร์ลงไปเนี่ยก็ได้เช่นเดียวกันอันนี้นะคะก็เป็นอีกอันนึงที่อุ้มใช้บ่อยมากๆเลยค่ะก็จะเป็นสายคล้องแบบนี้นะคะใช้งานร่วมกับตรงนี้อันนี้มันจะเป็นการ์ดคล้องสายนะคะใช้งานร่วมกันนะตัวสายเนี่ยสามารถจะปรับได้นะคะตามขนาดที่คุณต้องการนะทำไมถึงใช้บ่อยรู้ไหมทุกคนเวลาที่เราไปต่างประเทศนะคะหรือว่าไปบินอะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะคล้องไปแบบนี้ได้เลยนะไม่ต้องมานั่งนะคะหรือหามือถือในกระเป๋าเป้นะคะใช้งานแค่นี้เนี่ยจบเลยนะจริงๆนะคะเขาจะมีให้เลือกเนี่ยหลากหลายลายเลยนะลายแต่ลายนี้เท่ดีนะคะสำหรับคนที่ชอบแบบสีโทนแบบน้ำเงินเหลืองแบบอุ้มนะคะจริงๆเนี่ยก็จะมีนะทั้งรูปแบบนี้ด้วยนะคะมีแบบที่คล้องมือได้ด้วยนะอะไรแบบนี้นะคะให้เราเลือกกันอันนี้คือส่วนของสายคล้องจาก RHINOSHIELD นั่นเองและชิ้นสุดท้ายในกล่องนะคะยอมรับว่างงมาก <laughs> ตอนแกะออกมาอะไรกันครับนี่อันนี้นะคะมันจะเป็น RHINOSHIELD นะ Aqua Stand MagSafe นะคะฟังชื่อแบบนี้งงใช่ไหมว่ามันใช้งานยังไงอ่ะดูตรงนี้ให้ดีนะคะอันนี้เนี่ยมันรองรับเทคโนโลยี MagSafe ไว้ทุกคนอุ้มสามารถนะคะที่จะเอา iPhone ของเราเนี่ยแปะเข้าไปอ่ะแบบนี้ เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเออให้ดูนะคะเป็นแบบนี้ใช่ป่ะเป็นอย่างนี้ไม่พอคุณสามารถจะนี่ปรับองศามันได้ด้วยนะคะมันจะเป็นเหมือน stand เนี่ยสำหรับ iPhone นะคะปรับแบบนี้เลยดูดแน่นนะทุกคนโอ้โหนี่คุณสามารถจะเอาออกกำลังกายนะคะถืออันนี้ไปใช่ป่ะเติมน้องเติมน้ำเติมไม่เติมก็ได้นะคะเพราะว่ามันดูดแน่นเหมือนกันนะเติมน้ำอย่างเดียวไม่พอเวลาที่สมมติแบบโอ้เรากินน้ำใช่ไหมคะกินน้ำเสร็จอ่าสมมติเรากินน้ำวูบเสร็จปุ๊บเราปิดทุกคนปิดเสร็จปุ๊บนะคะอยากทำ TikTok อยากถ่ายคอนเทนต์แปะไปเลยนี่นะคะแปะเสร็จปุ๊บนะคุณก็แค่นี่เปิดมันออกมาแบบนี้นะคะ มันก็จะสามารถที่จะใช้เนี่ยเป็นการตั้งถ่ายนะเซลฟงเซลฟี่นะคะได้เลย ก็เรียกว่าเป็นการพกพาเนี่ยทีเดียวนะคะ ก็ได้ประโยชน์แล้วก็เก๋มากไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยนะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยก็คือวัสดุจะเป็น stainless steel นะคะ เก็บได้ทั้งความเย็น เก็บความร้อนก็ได้ค่ะ แรงดูดดีมากนะคะ เรียกว่าทรงพลังถึง สอง เท่าเลยทีเดียว ปรับมุมได้อย่างที่บอกไปนะคะ แล้วก็ บี พี เอ บี พี เอฟ บี พี เอส ฟรีนะคะ ปราศจากพวกแบบสารพิษต่างๆ เฮ้ยอันนี้ไอเดียดีมากนะ คุณสามารถใช้งานเนี่ยร่วมกับเคสนะคะ ที่รองรับเทคโนโลยี MagSafe เนี่ยได้แบบนี้เลย ยังไม่หมดแค่ของในกล่องนะทุกคน เพราะว่าด้านหน้าตรงนี้ค่ะโหเหมือนเปิดนะ RHINO Market จริงๆค่ะ มีหลากหลายอย่างนะ เอามาให้เลือกนะ เผื่อใครจะดูนะคะ แล้วก็ไปกดนะในเว็บ RHINOSHIELD ได้เลยค่ะ เริ่มตั้งแต่เคสก่อนละกัน เคสนะคะ ตอนนี้เนี่ยทาง RHINOSHIELD เองมีหลากหลายลายนะ อันนี้เป็นเคสตัว Solid Suit ใช่ไหมคุณสามารถไปเลือกซื้อได้เลยนะคะ มีลายเนี่ยที่จัดให้อยู่แล้ว หรือว่าจะเลือกเนี่ยพิมพ์ลายของตัวเองก็ได้ เช่นเดียวกันนะ หรือว่าจะเป็นเคสแบบ clear นะคะ เคสแบบ clear เองนี่เลยเขาก็จะมีนะกับทาง Snoopy นะคะ หรือว่าจะเป็นนี่ Tom and Jerry น่ารักมากหลากหลายแบบนะที่อุ้มแบบโอ้โหปลื้มมากๆนะคะสำหรับปีนี้ใครที่เป็นสายแมนๆหน่อยนะ ก็อาจจะเหมาะกับนี่ Doctor Strange นะคะ หรือว่าจะเป็นนี่เลย อันนี้ก็จะเป็นแบบ Mod นะคะ Mod NX นะคะ มันจะแยกเป็น สอง ชิ้นแบบนี้ คุณสามารถนะคะใส่เนี่ยตัวด้านหลังไปก่อนเนาะแล้วค่อยใส่ตัว bumper เพราะฉะนั้นเนี่ยรับรองว่าไม่ดันนะคะ ตัวฟิล์มกระจกของคุณอย่างแน่นอนค่ะ นอกจากตัวเคสแล้วแน่นอนว่าเขาต้องมาพร้อมกับ Grip Max นะคะ Grip Max ก็มีให้เลือกหลากหลายลายแบบนี้นะคะ มี screen protector ค่ะ เป็นสายคล้องนะคะ หรือว่าสายห้อยต่างๆนานาตัวนี้ชื่อว่า Grip O นะ เป็นตัวใหม่นะเป็นกระจกด้วยนะทุกคน แล้วก็ยังมีนะคะ แน่นอนว่าพอมันเป็น RhinoShield นะ ก็จะต้องมาพร้อมกับสีสันนะ ให้คุณ customize นะคะ ทั้งปุ่มกดนะ แล้วก็ตัว Camera Ring นะคะ เยอะแยะมากมายเลย เอางี้ดีกว่า พูดมากแล้ว เดี๋ยวมาเลือกดีกว่าว่าอุ้มจะ customize เป็นแบบที่อุ้มชื่นชอบ อุ้มว่าทุกคนต้องรู้แน่นอน อุ้มจะหยิบชิ้นไหนนะคะ อันนี้อุ้มชอบมากเลยคืออันนี้ทุกคน แต่ว่าอยากจะ customize นิดนึงไม่ชอบอ่ะ ไม่ชอบตรงนี้นะที่เป็นสีดำนะคะ สีเหลืองต้องคู่กับสีน้ำเงินของเรานะ เดี๋ยวอุ้มจะใส่ให้ไปเข้าไปให้ดูเลยนะคะ ใส่ง่ายนะทุกคน customize เองเนี่ยได้สบายๆเลยนี่อุ้มนะคะ เปลี่ยนตรงนี้เป็นสีน้ำเงินตัดกับสีเหลืองแล้ว ปุ่มดีกว่า ปุ่มเนี่ยขอออกฟ้าๆหน่อยนะ มีเนี่ยมีมาให้เลือกนะคะ หลากหลายสีนะ เราก็จะใส่เข้าไปฟรึบโอเค ด้านหนึ่งเรียบร้อยนะคะ อีกด้านหนึ่งเล่นสีหน่อยดีไหมอะเล่นสีหน่อยดีไหมอะขอเป็นเหลืองหน่อยแล้วกันนะ อันนี้นะคะ ปุ่มที่เป็นเร่งเสียงลดเสียงน้องขอเป็นสีเหลืองดีกว่า โอเค อันนี้เนี่ยเหลืองไปแล้วใช่ไหมคะ อีกปุ่มหนึ่งขอเป็นสีฟ้า อ่า แล้วก็มีอีกปุ่มหนึ่งนะคะ เป็นนี่เลยเป็น action button นะคะ เราก็จะใส่เข้าไปเช่นเดียวกันเป็นสีฟ้านะแบบนี้ customize ได้ตามใจเรานะคะ น่ารักมากดูดิโอ้โหเดี๋ยวใส่กับ iPhone ให้ดู ใส่ iPhone ให้ดู แวบนี่ ใส่เข้าไปนะคะ ทุกปุ่มเนี่ยก็จะกดเนี่ยได้พอดีพอดีสบายๆเลยนะคะ แล้วด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ โชว์สีเครื่องเล็กๆแบบนี้นะคะ น่ารักมากยังไม่หมดแค่นี้ทุกคน สมมุตินะ อุ้มอยากให้เป็นคอลเลกชันใช่ไหมคะ เป็น Tom and Jerry Collection นี่เลยใส่ Grip Max เข้าไป น่ารักเนาะ นอกจากน่ารักแล้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยยังสามารถจะตั้งนะกับโต๊ะนะคะ เอาไว้ดูแบบซีรีส์ซีรีส์หรือว่าใช้นะคะ เป็น Griptok แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันเนาะ ทีนี้ค่ะ มันยังไม่พอแค่นี้ มันต้องมีนี่เลย กิฟโอตัวใหม่ล่าสุดนะคะ พอเราใช้งานแล้วเนี่ยจะใช้แทนนะ เหมือนแบบไม่ต้องมีจอด้านหลังอะทุกคน คุณสามารถดูเนี่ยผ่านกระจกตัวนี้ได้เลยเนี่ยเลิศมากๆนะ ดูมาถึงตรงนี้นะคะ น่าจะอยากได้สักชิ้นเป็นของตัวเองแล้วใช่ไหมคะ ช่วงนี้เนี่ยเทศกาล Black Friday เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทาง RHINOSHIELD นะคะเขาเปิด Rhino Market คุณสามารถไปช้อปปิ้งนะคะ ทั้งเคสต่างๆนะ รวมทั้ง accessory นะคะ ของทั้ง iPhone นะแล้วก็ Android นะคะ เริ่มต้นนะคะเขาจะลดที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วไปสูงสุดที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์โดยที่คุณไม่ต้องกรอกโค้ด ไม่ต้องจำอะไรทั้งนั้นค่ะ เข้าไปนะที่เว็บ RHINOSHIELD นะคะ .co dot th แล้วกดซื้อได้เลยนะ นี่อุ้มแนะนำนะคะ เซตนี้น่ารักมากนะ เป็นคอลเลกชันพิเศษนะคะ ใครชอบสนูปี้นะ คนใช้ชอบวันพีซก็มี นารูโตะก็มี มาเวลก็มีเช่นเดียวกันนะคะ แคมเปญเนี่ยจะเริ่มนะตั้งแต่วันที่ สิบหก นะคะ จนถึง ยี่สิบแปด พฤศจิกายน แล้วถ้าคุณนะคะซื้อสินค้ามากกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ส่งฟรีไปเลยทุกคน นี่สมกันเป็นช่วง Black Friday นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมขอฝากไว้มานี้นะ เดี๋ยวพบกันใหม่โอกาสหน้า หวังว่าทุกคนจะได้ช็อปนะบางชิ้นเป็นของตัวเองกันนะคะ ยังไงคอมเมนต์บอกกันด้วยว่าชอบชิ้นไหนแล้วกันเนาะ วันนี้ไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ